สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ วันนี้ก็แนะนำรถเข้าใหม่ที่ร้านนะครับที่ยังขายได้นะครับ เริ่มจากคันแรกคันนี้เป็นคูโบต้า แอล วัน นะครับ แอล วัน ตัวนี้เป็น แอล วัน ยี่สิบหก นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวรถ มีใบมีด แล้วก็ผ่านห้านะครับ รุ่นนี้มีประตูเปิดด้านข้างนะครับเกียร์ shuttle สิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลัง ทีนี้ฝืดๆไปสักหน่อยนะครับเปิดได้อยู่ <laughs> ออกแรงนิดนึง อันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ สีสันสวยๆเลย ผ่านห้านะครับผ่านห้าใหม่ๆเลยนะครับผ่านดี คันนี้ตัวรถใบดันกับผ่านห้านะครับ เกียร์เป็น shuttle นะครับ ปกติจะเป็น shuttle ด้านข้างแต่วันนี้สายเกียร์ขาดก็เลยมา ใส่ตรงนี้แทนนะครับ เกียร์ก็จะมีตรงนี้หนึ่งอ่าด้านนี้หนึ่งสองสามสี่นะครับตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นปรับ ด้านนี้ปรับ slow high แต่สงสัยแขนหัก ต่อดูนะครับตัวนี้ไม่ต้องเผาหัวนะครับสตาร์ทติดได้เลย เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ ไฮดรอลิก ขึ้นลงปกตินะครับ หลังก็ยกปกตินะครับ โอวินทำงานนะครับ มาดูเครื่องดูนะครับ ขออนุญาตวางนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับ เครื่องเครื่องไดเล็กแล้วนะครับ น้ำไหลเวียนปกตินะครับ ไม่มีไอระบายออกมานะครับ หางยกก็ปกตินะครับ ยางก็พอใช้ได้นะครับ ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับตามสภาพ ก็มีรั่วซึมบ้างนะครับโฟวินตอนนี้ เช็คแล้วทำงานได้อยู่นะครับ นี้แสนสองนะครับ สองคันนี้เป็นคูปต้า แอล สามหกศูนย์แปดนะครับ ตัวนี้สตาร์ทติดง่ายนะครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทติดปึ้มเลยนะครับ มาดูคันต่อไปนะครับเป็นคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปดนะครับ สองคันนี้ มีเล่มทะเบียนนะครับ รถมีเล่มทะเบียนอุปกรณ์สองชิ้นนะครับไปด้านหน้ากับผ่านหลังนะครับ ราคายังไม่เก็บสภาพราคาแสนหกหมื่นบาทนะครับต่อรองได้นะครับ เก็บสภาพพร้อมใช้อุปกรณ์สองชิ้นเปลี่ยนหลังคาให้ใหม่ เช็คเก็บทำสีให้เรียบร้อยนะครับราคาแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ สำหรับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด มาดูคันต่อไปนะครับคันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ อ่าโฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ยางหน้าโล้นยางหลัง พอใช้ได้นะครับยึดภาพประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไฮดรอลิกเร็วปกตินะครับ มากับผานสี่นะครับสภาพดีๆเลยนะครับ ไฟเต็ม อันนี้คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ นี้ตัว ดี ไอ ธรรมดานะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ ไฮดรอลิกเร็วเหมือนกันนะครับ ทางยกปกตินะครับไม่กระตุก คันนี้ราคาก่อนเก็บสภาพ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ ชมคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับรถเครื่องดีมากเลย อย่างข้างนี้รั่วยังไม่ได้ปะนะครับเดี๋ยวอาจให้ฟังเสียงดูนะครับ เครื่องไม่มีควันเลยนะครับ ไอ ไอ ด้านหน้าขึ้นลงปกตินะครับ ขึ้นเร็วนะครับ ทางหลังก็ยกปกตินะครับ คันนี้เครื่องดีสีไม่ค่อยสวยนะครับเปลือกมีตำหนิบ้าง เครื่องไม่เคยแกะนะครับตัวนี้ ท่อนคัดก็ยังไม่เคยตัดนะครับ ตัวนี้ ตามสภาพอยู่ที่สองแสน ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบดันผานพวนนะครับ ไฟแตกนะครับ ใบดันก็ยัง อยู่เต็มนะครับ เป็นรถไล่นะครับสีเดิมๆแต่เปลือกหัวไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าเก็บสภาพพร้อมใช้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ เก็บสีสันให้สวยๆเลยนะครับเปลี่ยนยางหน้าให้คู่หนึ่ง คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ คันนี้ก็เครื่องเกียร์ดีนะครับอยู่ที่ราคา สามแสน สามแสนสี่นะครับวันนี้ลดให้ลงอีก ห้าพันนะครับเหลือสามแสน สามแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นใบดันผ่านพวนนะครับ กุญแจไม่ได้ติดมานะครับสตาร์ทไม่ได้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ มาดูคันต่อไป คันนี้เป็นยันมา อ่ายันมาสี่สิบห้าแรง อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีนะครับ มีด้านหน้าขึ้นอืดนิดนึงนะครับ ขายตามสภาพอุปกรณ์สามชิ้น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ท่อไอเสียไม่มีควันเลยนะครับ นี่ ด้านหลังหางยกปกตินะครับ โรตารี่ปั่นได้ปกตินะครับ น่าจะเป็น control ไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้มีเวลาเช็คนะครับตัวนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับอุปกรณ์สามชิ้น คันนี้เป็นตัวท็อปของยันมานะครับรุ่นสี่สิบห้าแรง ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามสองศูนย์แปด Limited นะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ เช็คสภาพเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะครับราคา สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อม ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ ผ่านก็เป็นผ่านใบยี่สิบสองตาช้างนะครับ ขึ้นลงปกตินะครับ อันนี้เครื่องดีไม่มีไอไม่มีควันนะครับรับประกันได้นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้ยางดี สี่เส้นนะครับยางหน้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยางหลังประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้ ไฟหน้าไม่แตกนะครับ สนใจฝากเบอร์โทรหน่อยนะครับศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่งนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันนะครับ ตัวเปล่านะครับ ถ้า ติดตัวคาด คาดสปริงตัวนี้หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ เอาไปกับรถขายให้ราคา หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้ รถแน่นไม่มีไอไม่มีควันนะครับยางหลังอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยางหน้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ใช้งานได้อยู่นะครับ สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าสีตัวรถดีนะครับตัวนี้มันตากแดดแต่สีซีดเก่าคลาสสิกเก็บเอาไว้อนุรักษ์ได้นะครับ เดี๋ยวมีเวลารีวิวการทำงานให้ดูนะครับคันนี้เครื่องดีเครื่องแน่นเลยนะครับ ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับตัวนี้ ยี่สิบสองแรงนะครับเครื่องยนต์สองสูบ พร้อมใช้งานเลยนะครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีรถคูโบต้า สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับ คันนี้รถเครื่องเกียร์ดีนะครับสมบูรณ์ ราคายังไม่เก็บสภาพอยู่อุปกรณ์สองชิ้นอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น แปดพันบาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพันบาทเก็บสภาพพร้อมใช้สามเอ้ยสี่แสนสองหมื่นบาทนะครับ ข้างบนสวยนี่อยู่นะครับเครื่องเกียร์ดียางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่เส้นนะครับ อยู่ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้เป็นอีสกินะครับเก่านอกยังไม่เคยใช้งานเมืองไทย เครื่องสองสูบโฟร์วินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ทีนี้ พร้อมกับโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครื่องแน่นเลยนะครับเอาไปเข้าล่องอ้อยทำสวน ตัดหญ้าสบายนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับตัวนี้ อุปกรณ์สองชิ้นด้านหน้ากับผ่านหลังนะครับแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับรถจดทะเบียนปีห้าแปด คันนี้เป็น เอ็ม ห้าพัน นะครับเก็บสภาพรอส่งลูกค้า ตัวนี้เป็น แอล สองแปดศูนย์แปด นะครับ มีอุปกรณ์ เวทถ่วงข้างหน้านะครับ แล้วก็ผานติดผานหลังให้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่ นแปดพัน บาทนะครับ พร้อมหางนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท โฟวินขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้เป็นยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที แอล เอ็กซ์ นะครับ เครื่องเกียร์ดีเหมือนกันนะครับ ตัวนี้สีไม่ค่อยสวยนะครับ ราคา ตัวรถกับด้านหน้า ราคา สองแสนสองหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ สี่สิบห้า แรงนะครับ ตัวนี้มันเป็นอ่ารถลานลานมันนะครับ ไม่เคยไถนา สภาพใช้ตากแดดมันก็เลยไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องเกียร์ดี สนใจฝากเบอร์โทรศัพท์หน่อยนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ว.เจริญรถบ้านร้านเดียวกันนะครับ ร้านติดถนนใหญ่นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ